ไปอีกสักหุ้นก่อน
อ่า
ไปอีกสักหุ้นนะครับนั่นก็คือหุ้นที่ออกมาเมื่อวานนี้เกินคาดเหมือนกัน
ครับ อ
นั่นก็คือกรณีของSCC
ืม
หรือว่าปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน
ครับ
เมื่อวานเนี่ยมีประกาศตัวเลขผลประกอบการไตรมาสแรกออกมามีกำไรสุทธินะฮะ 2,425 ล้านบาท
อ่า
นะฮะก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมานะครับ พลิกจากขาดทุนไตรมาส 4เนี่ยเขาขาดทุนประมาณ 1,134 ล้านบาทนะครับแต่ไฮไลท์ของปูนซีเมนต์ไทยคือ กำไรที่ออกมาเนี่ยมันสูงกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้
ครับ
consensus เนี่ยออกมาระบุว่าจะมีกำไรสุทธิเนี่ยก็ประมาณสัก 1,800 ล้านบาทโดยเฉลี่ยนะแต่ออกมา
อืมอืม
2,400 กว่าล้านบาทอันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่วันนี้น่าจับตานะครับเพราะว่ากำไรเนี่ยมันออกมามากกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือดูแล้วเนี่ย เท่าที่ดูปรากฏว่า มีการเติบโตทุกกลุ่มธุรกิจเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ วัสดุก่อสร้าง
อืม
กลุ่มปิโตรเคม SCGP อันนี้ก็เมื่อวานก็ออกมาที่มีการรายงานไปเมื่อวานนี้ก็โตกว่าคาดนะกำไรมากกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้นั่นเองนะครับ
อืม ครับ อืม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 นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดดูผลประกอบการที่ดีขึ้นนะครับของกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
ครับ
กับส่วนของงานซีเมนต์และก่อสร้างเนี่ยเป็นผลมาจากสินค้า
ครับ
กรีนและการบริหารจัดการที่เพิ่มประสิทธิภาพ
อือฮึ
แต่หากเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย SCG มีรายได้จากการขายลดลงนะ
ครับ
3%
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับซีเมนต์และก็การก่อสร้างแล้วก็ปริมาณขายที่ลดลงของกลุ่มธุรกิจ chemical
อือฮึ
นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ EBITDA ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 4% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนื่องจากกลุ่มธุรกิจ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับซีเมนต์แล้วก็ก่อสร้างเช่นเดียวกัน โดยมีกำไรมีส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเนี่ย
อือฮึ
1,786 ล้านบาท
อืม
ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
173 ล้านบาท หรือคิดเป็นประมาณ 11%จากไตรมาสก่อนหน้า ขณะที่เงินปันผลรับ ไตรมาส 1 ปี 2567 อยู่ที่ 207 ล้านบาท นี่คือเงินปันผลที่ได้จากบริษัทเขาไปลงทุน
อืม
ถูกไหม
ใช่ก็คือบริษัทลูกๆต่างๆนั่นเองนะครับมีทั้งในแง่ของส่วนแบ่งกำไรแล้วก็ในรูปของการบันทึกเข้ามาทางบัญชีใช่ไหมฮะแล้วก็เงินสดที่ได้จากปันผลจากลูกๆทั้งหลายแหล่นั่นเองนะครับ
นะครับ อืม อ่า ก็ถือว่าเพิ่มขึ้น 64 ล้านบาทนะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อน
อือฮึ ครับ
หลักๆเนี่ยเขาบอกว่ามาจากเงินปันผล
อือฮึ อือฮึ
รับมาจากบริษัทร่วม
ครับ
SCC ที่ถืออยู่ประมาณ 20-50%
อืม
ก็เท่ากับ 114 ล้านบาท และจากบริษัทอื่นๆที่ SCC เนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณต่ำกว่า
ครับ
20%
ประมาณ90กว่าล้านบาท
ถูกต้อง
93 ล้านบาทนั่นเองนะครับอีกจุดเด่นที่น่าสนใจนะครับถ้าไปดูในแง่ของโครงสร้างทางการเงินของทาง SCC เนี่ยพบว่าณไตรมาสแรกนะครับSCC นี่มีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดนะครับอยู่ที่ 1,585 ล้านบาท
ครับ
เงินสดนะฮะเงินสดนะครับเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะฮะปีช่วงนั้นเนี่ยไตรมาสแรกของปีที่แล้วเนี่ยยังอยู่แค่ประมาณสัก 68,000 แต่งวดนี้นะครับเพิ่มมาอีก 10,000 ล้านเป็น 78,000 นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีเงินทุนหมุนเวียนนะครับ เพิ่มขึ้นมา 10% นะครับมาอยู่ที่ระดับ 16,800 กว่าล้านบาท งบดีนะครับ ปันผลเด่น
อืม
เงินสดล้นมือ
ครับ
นะสำหรับ SCC วันนี้ก็นะฮะเมื่อวานก็ราคาก็ตอบรับในเชิงบวกมาวัน2วันแล้วครับวันนี้ก็น่าสนใจนะครับพองบออกมาดีแบบนี้น่าจะมีแรงขับในแง่ของราคาหุ้นของทาง SCC เพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าดูจากเส้นกราฟที่ทางทีมงานขึ้นมาเนี่ยครับมันคล้ายๆกับบำรุงราษฎร์เมื่อสักครู่ไงไอตอนตลาดแย่ๆตอนนั้นนะสัปดาห์ที่แล้วลงมาบุ๊บเลยนะสำหรับปูนซีเมนต์ไทยได้ตอนนี้เพิ่งกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไม้ต้นๆหรือเปล่า
อืม ครับ
สำหรับในแง่ของการเข้าลงทุนในรอบนี้นั่นเองนะครับ
นะครับนั่นคือตัวของ
ครับ
SCC นะครับ
ครับ